ัดีเจ๊เอวดีทุกอย่างอยามาจัดจานเอาไร่แต่ปองเจ้าเจบเอวเจ๊เอวี่เจ็นเก่งหน่งปวดหลังปวดเอวปวดเ้าปวดขาท่าไห้บุญรม้อื่นคอยชิทามด้เพราะขีเขาไม่เห็นป่าก็เราอะเราเจ็บแค่อะไร เราขายยาหลายแนวแท้เออเอาเราอยู่เนี่ยหลายอย่างหลายแนวด้วยกันเสียงมาเฮาเสือเซีวอยู่พี่น้องเอ้คิดว่าเม่นีหยียงมาเม่นเขกเนาะเพิ่นกับมาขายยาพื้นเมืองมีลิงมาพร้อมไปเบิ่งใกล้ะก่อนหมาเฮาเสือเซีวอยู่ถ้าถ้าท้าสบายดีพูดเมยพี่น้องยามเลงเด้อเนาะพูกับสว่าง ส่งย้ำเลงพี่น้องเลยอากาศกะบ่ห่อนบ่หนาวใครแน่เมื่อนี้เนาะผู้เท็จจนะก็นั่งขโมยขม่าอยู่เอุ่นมากสิหายโต เออ,อ,เด,อ,อ,ด,อ,อด้งหน่อยก็เห็นนะเด้งหน่อยเด้งเอ้ยว้าหนาวมาได้ยินหลังแล้วบ้านนี้มาก็เข้ามาเแรงๆในกะจิบบ้านนี่เด้อพี่น้องเด้อเรากระจิล้ล่างเปก็กระจิลายแน่เมื่อกี้มีงานบุญแจกข่าวแน่กัน มีคนสายในใกล้เฮือนสว่างนี่แหละเน,นาะยังบ่ได้ไปลงมาเลยอาเซวินอะนะาเซวินมันยังอะนนะดิง้งโอ้โหไปใกล้เด้อ lột cát right, lên và mồ ăn cho cũng trong luôn. Ờ. mưa đến nói hiền cái chị bà này phía nào ơi hàm ăn, chăm gắn bò hàm xù ปิดเดททำริ้วกระหัวเชลเชลเดี๋ยไปใกลเด้ออาชวินทวนเ้อมันว่าบูมันหันลงมาใช่ได้หันนันปูข้อมันมันมันไม่นอดนบูข้อนะ

มา,มาไปดิบดิมีบอกมากล้วยใหม่ริงกินนีเย้กัน้ย <Yeah. S 2> ้ยย้ <c oughs> อ <c oughs> อาตั้ง <c oughs> สิไปพอดีมา <c oughs> พอ่อพอดีเนาะ <c oughs> ตุ้มเไ,ไม่จมไหมมำเกี่ยงกัดไปจกักบอ้มเอ็ด้มือเออมือนีไหเออเป็นลายมืออบ่างบ่่ตุ้มมือเด้จะยางแห้งเลยผ่นดินไว้ได้ขอ,อย่างเสียดมือ่อฉันแล้วตุ้มมือ <c oughs> คนโบรัยเนาะช่วงนี้นกับคนไข้ได้หลายนะลูกสาวป่าวง เเนอก่อบอ้วนะออใช่อันว่ากวยาตัวไรอันนี้นะอันนั้ชักชิบกกุบปัจิ้ยาแก้เพ่บัดเซานี้วไงไหนจะก็กินก็มีอยู่ได้ถือลำเลาอ่านี้เออจ,จะถือมำเลาอยากไปเพ่บ่ะไตเนี้ยบุญด้นอ่ะมีใบนี่พวกนี้คบบาเบ็ดนี่นะมียุมีทาอยู่ กระบาแบบนี้นะมีมีบวกกับชื่ออันสุด่ยกแล้วชื่อ่อก้อนเยเนอะกระบาแบบนี้อะเวมีแบบนี้ใช่ไหมทำเราอยูเ้วมีใบที่ก้อนน่งไม่ไดู้ประตูอยู่เลยถ้าบอกถ้าสร้องก้อนบชื่อเมินนี่้าพี่ข้าพี่้าพี่้าพ้าพี่ข้า้าพ้าพี่้าถ่้า่อ้า่ข้าพี่ข้าพีข้าไปาพี้า มียคะเบนี่แหละครับมันเป็นชื่อเดียนเจ้าวังเดือนเน่บุยจากคนเดนี้แหละเดียวนี่แหละมึงนเพียงนี่และาเด้เจ้ามันบเช้าตีได้เจ้าอยากซื้ออีกเออนีกตัวจะมาเรามีแด้ไหมนี่จะเบสเดียวนี่ก็เบสนี่ด่ละอนนีไว้เแม่ไม่น่พ่า่อะพี่มาบ่งลิงบ่

ตอนนี้พักหอดบันสิตวิชชาบ้านเก่าอบ้านไทยเลยเนาะ่พ่าะมาแม่ว่านเก่าก็เปิดกันไ่ด้มาเหาแหงทอาแหงเอนอนขึ้นกูเต้ก็เตยกับไข่เลยเนาะกเต้บ้านไทเออพักหอยตอนนี้ผู้คิใส่ยาเนาะยาสมุนิกเตสมุนไพรองมอเก็บปันจิ้งมันใชผู้ท้องเลยเนาะมาหอดบันฑิตดี๋ยวตอนนี้เนาะ jau, sebali di, buat sayur, งูพวกงวกพี่อยู่เนาะพนกะเี่แถวกเอาอา่ยงเอขาใ่าฮ่่า้ยยคคือคนน่ะพี่น้องเนาะพี่สิปวดลังปวดแนวเนาะนางบนเมื่อบนคดขึ้นอุ่นอ่าด้อ ต้องใช้จะเป็นตัวแม่เนาะตัวน้อยนี่นี่นักไล่ไข่ผู้ใดเจ็บเขียวเมงเนาะบอันอยากไปทอนก็ซื้อยานะ้าเพิ่นไปใช้ขวดหนึ่งสามสิบพันกีบ นี่จะมีเห่าขึ้นก่นแน่นะคนทีช่เหรอนี่สีดวงกระเซ้าอันนี้ดวปาสบองโอ้เป็นดิ่สีดวงกระเซ่าใรจะเอารคระเอาิเวใครอัน้ ใครยักินีใครยเามาอลิงใครยังขีเหาานบินเกําลังชื่อตไนเน่านบโอ้บังขรามชื่อน้าใช่เนี่ยงานบุญบอบอนีชื่อใู่ขรามนะ บุญนี่เออได้สิบแปดโลบนก่อนจ้ะ เสื ng, thi, ่อน่ะคุณภาพรายขนาดนี้มิมเดียวกทำานเช้่าันาะคน่จะ่ข้าวนยกันเฉ้าใคร้องเดีร้องเขาเลยจะขซื้อตบอกเาไปซื้อลองเลยสีแนดอบบประมาณหนึ่งหนาทีสองนาทีไดบ่ เจ็ดแปดนาที่เดเจ็ดแปดนาทีเดียวยาจอมลีบบอโอ้โหนะตะวานเปว่อบอะวันไปื่อยภาพบอาบดมันเปื่อยบอทางสีก็นด้ตัดพืกมาเห็ดทาน

เ้กระเจ้านหดช้นล่งิ้แริ้าวเน้แถวีเบบ่าวบววานใครเลี้ยงนั้นยี่คิวนะหาเก็บเอาขวดอันว่าสามสิบพันมีเจาแมวดีวัตถุดงอยามาชัดจัน ไม่ตะปองเจ้าเจ็บแอลเจ็บอลนี่เจ็บแอลดหลังกปดแอวปิดขาเปิดขาท่าอะไรบุญร่วมอื่นคอชิทาเด้า่าไม่เห็นป่ะป้า่แล้วว่าแล้เจ็บเข่าเลยแล้วมายาหลายเนีทยเออเอาอยู่เนี่ยมายาอเนี เบื่อบอกใจทันี่อมชุ่มผ่านหานับไปหันเราหายบึงเลยคิดที่ว่าให้อันนี้คิดที่เราเอายาให้ไทยเขาเนาะคิดถูกเขาจะคนเดียวอยากแม่ลลเนาะข้าเอาคิดพ่อเอา หัคุณหววพี่ถักขนาดเลยคือแต่เบิรกเนาะนี่ก็กินข่าอยู่บกินโอ้ยน่ากินแต่บางไหม เนเาเอาาวนัเขี่ย nhau เนาะเมื่ออนใช้บ้านอย่บงนี้นะนี่นี่พักเกีย30ล้านเป็นเหมนเดิรอเ30ล้านพอเป็นที่รวม30ล้าน เพาะไ่งั้นก็เวามจำเาเื่อนเข่าปดเมาดีออเยาเพิ่นี่ก็ดีไลยโรกทิาหวาเป็นเจ็บหลังเจ็บเอวเนาะปวดแขวเป็นเบาหวานทิีดวงกระเช้าผลดว่ะบางคนผลงกนไปหาหมดหาหมอ ตบบ่มีเงินเนาะช่วงอันเพราะว่าสมัยนี้บัดใช้เงินในพี่น้องเอ้ยไปหาหมอนี่ก็แพงๆเ,เนาะเพ <c oughs> ิ่นก็ซื้ออันยาเพิ่นไปใช้พอบ,บันเทาบางคนก็เนาะบางคนเจ็บแข้วบ่อยากทนกยาเพิ่นก็นนกนกาาว่าเาเมื่อแล้วบัดนี้มาเบิ่งลิงเ <c oughs> พิ่นก็สิลงไปนอนอยู่วัดพุ่นแห เพคนกับเป็นคนบ้านโคกหรอกเนาะเพคนกับเป็นคนบ้านอื่นพี่น้องเลยเพปรนกับเข่ามาขายเครื่องขา,ขายของอยู่ในบ้านแต่ว่าบ้านเพคนไกลเพคนบ่อยอยากอันกลับเนาะคนได้นอนอยู่ในวัดบ้านโคกนี่เลยเนะาะเอาบุญยาบอร์สิบอันนี้ก็ได้ ช่วนี้กาคนเป็ดไข่เป็นนาวหลาหลายพี่น้องอ้ครูรังค่าเฮือนว่ชั้นชะตามที่ชาวางเห็นี่เนาะอ,อากาศมันอันห่อนแห้งเกิดไปหรือวาจังไรยเราทำให้คนบ่ชั่บายพี่น้องเลยช่วนี้ก็จะมีคนมาแต่อนทำงานฝั่งไทยหลายเนาะเพราะว่าสงการคนก็ไปแต่กะมาดินสงการมา หาพ่อหาแม่เนาะไหวพอสมควรกาส์ีประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะสว่างกาส์ีขอจบคลิปเพียงเท่านีก้ก่อนขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาหับสมคลิปประกาศบ,บอข่าวโฆษณาทำเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แหง้งเบิร์ดสุขสุขคนเด้อพบพอกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้การ์เซบายดี